สวัสดีครับผม เหมือนเดิมครับ มาอีกแล้วทีมงานแดกดาดาดวันนี้ หา อยู่หากินที่เราครับ
เทเลยนี่
เอาจุดไฟมัน
กูจะวางหา
วันนี้จะมาหา เอาน้ำกอกรูหนูครับ ครับตัดหญ้าบีมันตัดหญ้าเราเห็นรูหนูอยู่ครับ นี่วุดป่องกันไว้ก่อนนี่ป่องหนูเนี่ย
นี่กอกรูนี่กอกรูนี่
รูไหน
นี่กอกรูนี่รูใหญ่นี่
กอกรูนี่ นี่ครับรูนี่ อันนี้ขุยไหมครับ เนี่ยจะเห็นเป็นขุยอยู่ครับขุยหนูครับ เดี๋ยวน้ำกอกครับ
ฮะนี่เห็นไหมนั่นน้ำ
ไฟไหม้เข่า
นั่งนี่ดูดิ ฮะ
นั่งนี่ไม่ดู มันตัดยาก
ใช่ปลาเข่า
หมาไม่มี
อุดป่องกันครับแต่ว่าเอาน้ำกอกรูบนนะ
อย่าออกมาเนี่ย
โอ้แดดก็ร้อนพอแรงแล้วโดนไฟอีกเนาะ
นี่ไม่ใช่ทางมันต้องรอยล้อรถ
ลงรถต้องขึ้นนี่นะวะ
สวยหน่อยร้อน
จะได้ฝนตก หัวกระแทงไป
ครับ อยู่ตรงทางลงกระท่อมนะครับ
นี่ นี่ ทางนี้นี่
ไปดูครับเจ มันจะออกไหม
ไหนนะถังน้ำเราบอก มาดูดู
จักถังก้าวว่าจักถัง กูว่าลงรูลอยละเหง <laughs> ไม่ยอมขึ้นสักทีแล้วกูว่า ตักน้ำกอกครับ อยู่ตักน้ำ แล้วจุดทำไมไปจุดแล้วก็ดับ
หาปองอะ
อันนี้ขวัญก็จะมาหาบ่อนกอกรู
เอาแก้วอะ
เดี๋ยวจึงไปตักน้ำครับ ของอยู่ใกล้ๆครับ อันนี้เป็นถนนครับ อันนี้ถนนมอเตอร์เวย์
เลย
นี่ไปกรุงเทพครับเนี่ยไปกรุงเทพ อันนี้เข้าตัวเมืองโคราชครับ ไปทางนี้ แต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดใช้งานเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ตัดใหม่ครับ
แม็กหาเจ้าตักน้ำพระ
ครับกอกแล้วครับ
ทางแม็ก ตักน้ำพระ
น้ำกอกแล้วครับ น่ะ
เอาไปให้พี่จู นั่น
สามถังก็ไม่อยู่
ไม่เหลือแล้วนี่อีกสองถังนั่นแหละ
<laughs> ลงลอยละเหียงวัด
เอาตักใส่ถังใหญ่ถังว่าตักใส่ถังใหญ่ไปเลย ก็เอาถังใหญ่มาที
มอบไปเอานู่นน่ะ โอ้ข้างล่างมันหมอบ
นี่เหลือ
ไม่มี น้ำยัง
บอกเอาถังน้อยตักใส่ถังใหญ่แล้วก็อยู่แต่ถังใหญ่มา
แล้วขี้มันเปียกเอง
เสียนบอกว่า มีขี้มันอยู่ขี้หนู
หมาเลย <laughs> เอาถังโน้นตักแค่ถังใหญ่น่ะแล้วก็ยิ้วแต่ถังใหญ่มา
ไปดูผลงานครับ
เอาทำไมอยู่เหมือนมีเขียดล่ะ
ที่เห็นตัวมัน
ผู้พันถามว่าไงเนี่ย
เอาแล้วครับ
เอาถังน้อยตักใส่ถังใหญ่มาหิ้วแต่ถังใหญ่พอน่ะ เอา ถังน้อยไปนะไอ้แม็กไปหิ้วน้ำมามึงอะ
เสียงโวกจะเต็มแล้ว
ไปอยู่นะนี่แกตักตรงนี้น่ะเจ็ด นี่น่ะเนี่ย
น้ำน้อยโพด
ก็เอาถังน้อยตักใส่ถังใหญ่เต็มถังใหญ่แล้วก็หิ้วมาโอ้แกก็หิ้วตายวะทีนี้ เอาไปหิ้วน้ำไหมมั้งแม็กไม่ได้เรื่องแล้ว
แล้วก็ถอดเสื้อสู้แดดเลย
ฟองกินแย่งเลยวุ้
เออน่ะ ไหน
ผมไม่ได้ช่วยครับผม
ปล่อยมันออกอย่างนี้คุณเยอะแยะตรงนี้เดี๋ยวจะอยู่ไหมดอก
ถ่ายกล้องครับ อยู่ไหมเว้ย
ถอยกอกแต่หวานเงินนี่กอกอะ
อยู่
หาปลาไหลเมื่อปี กี่ขออยู่นั่นนะกินมันต้องตั้งถังน้อยมา
เฮ้ยเสียงไปเลยเฮ้ย
เสียงอะไร
แล้ว
เสียงอะไรไป
มาไปทาง มึงให้ไปชูอยู่นั่นเนี่ยไม่ต้องทำรถเดินมามึงอยู่แต่น้ำมาพอ
ถ้ามันมีรูข้างล่างมันต้องน้ำมันต้องออก
ป่องมันไม่ใช่อยู่นู่นเนี่ยน่ะข้าง
ไม่มันจะขยันโพด
ถนน ไม่ใช่มันลอดถนนไม่ฟังนู่นน่ะ ไปดูผลงานไปดูผลงาน เฮ้ยเต็มเลยเฮ้ย
ถังเนี้ย
เสียงเดือดเลย
มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรมันออกอยู่นั่นเนี่ยอยู่แต่มันจะอยู่ไหมแค่นั้นเถอะ
ไปดูมันจะอยู่ไหมครับ
ไออยู่เนี่ยเนาะ
น้ำไม่เห็นเดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บล่ะ เอาไปกูเช็คก่อนดิ
เดี๋ยวนะ
เอามีตัวว่ะ
นี่นะ
ไหน
กูว่าอย่าง
เดี๋ยวอีกถังนึงอ่ะ มันหายใจในน้ำในหลงใช่ไหมวะหรือเปล่า ไปเอาน้ำมาเถอะมึงในรุ่นไหนแล้วเอ้ย
ออกไปเว้ย ไม่เหลืออะไรไม่ออกตายคารูอย่างนะครับ หายใจน้ำได้มันหายใจดอก
น้ำไม่เห็นยุบยับเหรอเมื่อกี้มันยุบยับอะไรกันก่อน
ใจหนูไหม
จะเขียดอีโม่เปล่า
งูหายใจว่ะ
แต่ก็อยู่น้ำต้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
น้ำมันต้องขยับอะเนาะ
อย่างเงี้ย ไม่พอสามถังแล้วหายใจได้น้ำไม่ได้หรอกนะ
จังบลูบุกไปไหนวะ
เอาอีกมั้ง
น้ำไหลลงไปไหนฮี
ใจดอก
ลุงรวยระแหง
อ๋อเชื่อเลยนะ
เกมมันอยู่น่ะมันออกว่าแต่มันไม่อยู่น่ะ
น้ำยังไม่ออกพกตามป่องเลยถ้าน้ำเต็มอะ
แทกป่องดู มันมีรูอะไรลงไปดูไหมน่ะ มันคักได้เหรอ
กี่ถังก็หนึ่งสิบหรอ ไม่เห็นขึ้นมาที
นึกว่าจะ เอาอีกถังนึงเลยมั้งกระทุ่งตูด
ไหนไม่เห็นวุบวับวุบวับเลยเห็นน้ำยุบไปเฉย
ยังไม่เต็ม
โอ้ แต่ไม่เตรียมมันออกไหมเลย จะอยู่ไม่อยู่แค่นั้นเนี่ย กินแห้วอีกแล้วครับท่าน เนี่ยเปล่า
ไหนเสียนบอกหนูอยู่เนี่ย
เสียนบอกหนูอยู่อ่ะเสียนบอก ให้เสียนมาดูเสียนบอกอยู่อ่ะ อ๋อ เมื่อคืนนี้ไม่ออกก็แล้วแต่ท่านเปิดป่อง น้องอยู่น้ำมันต้องกระเพื่อม ไปเดี๋ยวเปิดป่องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอัดลงไปอีก
ดูเมย์เว้ยมันหายใจในน้ำได้แบบนี้
ไหนจะได้หนี
ตายคารูแล้วเว้ย
เนี่ยป่องมัน มันคนละป่องหรือเปล่าวะ
อัดไปอีก น้ำยังไม่ทะลุเลย
น้าไปรู้ด้วยไหมแบบ
น้ำมาลุน
เนี่ยป่องมันอยู่เนี่ยมันไม่ถึงตัวไหมวะ
ตรงนี้น้ำเต็มยอด
นี่มาป่องนี้เนี่ยเอาอีกทางด้วย
สาม
เนี่ย นี่ป่องมันป่องหนึ่งเนี่ย มีป่องหนึ่งเนี่ย คุยลุย
บอกว่าจะเปิด อัดให้มันเต็มไปเลย
เนี่ยเว้ยมึงมีหิวก็พูดได้ดิ มาอยู่มา
นี่พ่อพญานาคเลย
รถไถมางั้นน่ะ
หนูเพิ่งโกยหลังเลย
คือไหมมันใช่ไหม
น่ะดู ยันฉันบอกหนูอยู่
หากันไหมมอบ
ดูเดียวกันเนี่ย
มาปุ๊บบักปุ๊บบักตอนนี้เลยนะ
อืม
วิบวับวิบวับเนี่ย โอ้ร้อนจัด
มันไม่มาให้เนี่ย
น้ำยังไม่กระเพื่อมเลยฝั่งนี้ ออกไปนี่วะ
เป็นติ๊บถังแล้ว
น้ำหนาแห้งหมดเลยเนี่ยกอกหนูเม็ด
เหมืองพ่อพญานาค
ไอ้วนวัวมาเว้ยฮะวนวัวมาให้ขุดให้เลยเนี่ย นี่วนวัวเดี๋ยวมาทำให้นี่ หน่อไม้ที่หน่อ ลูกตังให้200ไม่เอาวะ โอ้ยลองดูออกแล้วเนี่ย มันกบแต่หวานนี่มีเหลือ ตัดยาแต่หวานนี่เนาะ ยายเดี๋ยวป่าหาย ไปเมีย
ฟาว ฟาว ออกไหมเซียน โอ้ เซียนบอกออกว่ะ รอทั้งเหงื่อแตกสะเลย ไปครับ กลับครับ <laughs> โอเคครับ อ่ะ อันนั้นยังห้าวอยู่เลยนะ ออกไหม ไปแล้วครับ ฟาวครับ ไม่ได้ครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจด้วยครับ แต่หนูไม่ได้หรอก วันนี้ ฟาวไปแล้ว พอได้เหงื่อ ได้แต่เหงื่อ หนูไม่ได้ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ใส่เบ็ดดีกว่าหรือ เบ็ดใส่ก็ปลาเข้าเนี่ย
เบ็ดคันนะ
น่ะ เซียนชวนกอกหนูรู้สึก เดินกลับอย่างเดียวนะ
ไม่ได้เหรอ
บ๊ายบายครับ